อาจารย์ธนิสร์ ศรีกลิ่นดี จอมยุทธขลุ่ยวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี อาจารย์ธนิสร์ ศรีกลิ่นดี ศิลปินแห่งชาติฉายาจอมยุทธขลุ่ย เจ้าของตำนาน เสียงขลุ่ยเพื่อชีวิตคาราบาว ที่เมื่อบานบรรจบกับเสียงร้องของศิลปินเพลงไทยสากล เสียงขลุ่ยก็ยิ่งซาบซึ้งสุดหัวใจ ช่วงที่สร้างสรรค์ผลงาน ร่วมกับวงคาราบาว เสน่ห์ของเสียงขลุ่ยซึ่งเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกในชีวิตของธนิสร์ ศรีกลิ่นดี ถือเป็นเอกลักษณ์ที่ได้ปลุกค่านิยมความเป็นไทยขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ จากบทเพลงเดือนเพ็ญ Make in Thailand ทำให้เกิดกระแสคนรักขลุ่ยขึ้น ซึ่งเป็นการตอกย้ำคุณค่าของดนตรีไทยในโลกสมัยใหม่ ธนิสร์ถือเป็นผู้พัฒนาขลุ่ยไทยให้ก้าวไกลไปสู่สากล ได้ฝากขลุ่ยไทยเสียงสากลไว้เป็นมรดกแก่สังคมไทย ร่วมสมัยและอนาคต ตลอดระยะเวลายาวนานในการทุ่มเทชีวิต และหัวใจให้กับงานดนตรี ขลุ่ยคือชีวิต ชีวิตคือขลุ่ย ด้วยความวิริยะอุตสาหะไม่หยุดนิ่งที่จะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนางานดนตรี ให้เข้าถึงชีวิตและจิตใจด้วยปรัชญา เสียงดนตรีที่ดี ต้องเริ่มมาจากจิตใจที่ดี ก่อนหน้าอาจารย์ธนิสร์ ศรีกลิ่นดี เปิดตัวภรรยาใหม่ อายุห่างกัน สามสิบ ปี สาวปิ๊งรัก แล้วอาจารย์รักษาศีลห้า จอมยุทธขลุ่ยแห่งประเทศไทยออกมาเปิดใจในรายการ ถึงภรรยาที่จากไป ล้อมทั้งเปิดตัวภรรยาใหม่ ภรรยาออกไปทำบุญและเกิดเหตุไม่คาดฝัน คือชีวิตประสบความสำเร็จมาจากอดีตภรรยาเลย เขาให้ทำงานที่เรารัก ส่วนเรื่องความรักครั้งใหม่กับคนนี้อายุห่างกันประมาณ สามสิบ ปี ประทับใจที่เขาพาแม่มาวัด และเขาเป็นคนดูแลแม่ สิ่งหนึ่งคือเขาเป็นคนพูดตรงแบบชาวบ้านชาวบ้าน และก็มีโอกาสได้ทำงานด้วยกัน ด้านเรื่องเกาะหวังผลประโยชน์ จริงๆ เป็นเพราะเรามีชื่อเสียง บางคนคิดเหมือนว่าจะมาเกาะเขาหรือเปล่า ไม่ได้เกาะ ที่บ้านก็มีที่นะ แต่ว่าต้องรับผิดชอบครอบครัว ก็ไม่ได้เกาะอาจารย์ สิ่งที่ทำให้สองคนเข้ากันได้ก็คือความเข้าใจ ชีวิตเราไม่ได้อยู่กับปากคนอื่น ธนิสร์เป็นคนที่มีชื่อเสียง ด้วยวัยด้วยอะไร เขาก็พูดไปเรื่อย แต่เราเข้าใจกัน อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับปากชาวบ้าน จะมีแต่เรื่องทุกข์ ไม่มีเรื่องสุขเลย เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุข